วันนี้เราจะพามากินของลำนะเจ้า วันนี้เราจะพามากินก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวตีย่านนี้เขาว่ากันว่าเป็นร้านตีอยู่มาแล้วอะบ่ต่ำกว่าห้าสิบปี วันนี้เราจะไปพ้อกัน แล้วก็ไปชิมกันเจ้าว่ารสชาติจะอร่อยสมคำล่ำลือแค่ไหน เราตามไปพ้อกันเลยเจ้า อันนี้เป็นบรรยากาศที่ร้านที่เขาล่ำลือกันว่าลำนะเจ้า เปิดขายบ่ต่ำกว่าห้าสิบปีนะเจ้า ก๋วยเตี๋ยวเขาบ่ใจ้แฟรนไชส์นะเจ้า เป็นสูตรของเขาเลย น้ำซุปก็จะลำเจ้า นี่เป็นบรรยากาศนะ
ถึงเวลาตีเราจะมาชิมกันนะเจ้าว่าก๋วยเตี๋ยวที่มีตำนานตีขายมาบ่ต่ำกว่าห้าสิบปีจะมีความลำก่อ โอ้โห วันนี้เราจะสั่งเป็นเส้นเล็กต้มยำนะเจ้า ลูกชิ้น สุดยอดลูกชิ้นเขาย่าเองเลยนะเจ้า ลองชิมน้ำก่อน อันนี้เรายังบ่ปรุงนะคะ เราลองชิมก่อนว่ามันจะมีความอร่อยก่อ โอ้โห สุดยอด ขนาดบ่ได้ปรุงนะ น้ำซุปนี่สุดยอดเจ้า บ่ต้องปรุงเลย กินแบบบ่ต้องปรุงเลย อร่อยสมคำล่ำลือเจ้า อืม อร่อยจริงๆ ของเขา หมูเป็นหมู กุ้งแห้งเป็นกุ้งแห้งเลยอะ ที่เขาใส่มาให้เนี่ยตับล้ำ กุ้งแห้งเป็นกุ้งแห้งเลย อื้อหือ นี่กุ้งแห้ง เอา มันติดอยู่ลูกจิ้นเนี่ย กุ้งแห้ง นี่เด้อ อืม กุ้งแห้งเป็นกุ้งแห้งเลย อร่อยบ่ต้องปรุง แต่สำหรับคนที่ชอบเผ็ดๆหน่อยก็อาจจะเติมพริกป่น ชอบส้มๆหน่อยก็คิดว่าพอดีแล้วนะ อร่อย ลำเจ้า พอดูกุ้งแห้งเป็นกุ้งแห้งลอยอยู่ในน้ำซุปเนี่ย อืม น้ำซุปสุดยอด งั้นวันนี้ขอตัวกินก๋วยเตี๋ยวให้มันหมดชามก่อนนะเจ้า เพราะว่าวันนี้บ่ได้กินข้าวเลย กินข้าวแค่ครั้งเดียว อันขอตัวไปกินก๋วยเตี๋ยวให้หมดชามก่อนนะเจ้า แล้วก็คลิปหน้ามาพบกันใหม่นะเจ้า วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะเจ้า สวัสดีเจ้า บ๊ายบาย